สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม channel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การดำเนินชีวิตเพื่อให้มีประสิทธิภาพ หรือเดินไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ นั้นเราจะทำได้อย่างไรครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ทีนี้คือควายที่เขาจะต้องกินหญ้า เพื่อให้ชีวิตนั้นอยู่รอด ไม่ว่าสัตว์ใดๆ หรือสัตว์ ที่มีอยู่ในโลกนี้ ก็ต้อง เอาชีวิตให้รอด อยู่ให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกครับ นี่คือวิธีการของลุงบุญส่งที่ได้ ปฏิบัติมา แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่า สิ่งที่เราจะต้องรีบทำหรือรีบในเรื่องของ การดำเนินงานนั่นก็คือการเวลาครับ เวลานั้นมันเป็นสิ่งที่กำหนดชีวิตเราให้อยู่ ได้เท่าไหร่ และจะมีความสุข มีมากหรือมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับ การกระทำของเราคือการปฏิบัติตัวของเรานั่นเองที่จะนำไปสู่ในเรื่องของ ความสุขและความสำเร็จที่เราต้องการครับ นี่คือที่เราจะต้องเน้นก็คือในเรื่องของ จะต้อง รีบ เขาเรียกว่าฆ่าเวลาหรือ ทำเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเรานั่นเอง ถ้าเรามัว ล่าช้าหรือ เขาเรียกว่า ลังเลใจหรือไม่แน่ใจในเรื่องของการ ใช้ชีวิต เราก็ปล่อยไปตาม เขาเรียกว่า ตามกิเลสหรือความอยากของเราที่ไม่อยากจะ ทุกข์หรือเดือดร้อนในเรื่องของการทำงาน บางคนคิดว่าการทำงานนั้นมันเป็นในเรื่องของ การเขาเรียกว่าเกียจค้านหรือการในเรื่องของ ลังเลใจไม่แน่ใจว่าเราจะ เดินไปสู่ที่เราต้องการได้หรือไม่เพราะความไม่แน่ใจความลังเลใจหรือความเกียจค้านนี่เองทำให้คนเรานั้น ต้องมีความเป็นอยู่ที่ ไม่ เสมอเหมือนกันก็เพราะว่าการกระทำนั่นเองครับนี่คือลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องเน้นว่าการเวลานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอายุของคนเรานั้นก็อยู่ทำงานได้นั้นก็ ประมาณสัก 20 30 หรือ 40 ปีก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของสุขภาพของแต่ละคนครับ ถ้าคนไหนเขารู้ตัวว่าจะต้องรีบทำอะไรก่อนหลัง ก็ต้อง ดำเนินการอย่างไม่หยุดยั้งหรืออย่างไม่ลังเลใจ หรือไม่ เขาเรียกว่า ปล่อยให้เวลานั้นฆ่าเรา เราต้องรีบทำครับ ถ้าเราไม่รีบทำเราก็ไม่มีโอกาสที่จะทำในเรื่องของ ความสุขให้กับตัวเราได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการดำเนินชีวิตนั้นจำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกว่ามีรายได้ครับ เมื่อมีรายได้ก็ต้องนำมาในเรื่องของ ความเป็นอยู่ในเรื่องของอาหารการกิน สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นเขาเรียกว่า อาชีพนะครับนะที่เราจะอยู่รอดได้นั้นก็คือการปฏิบัติงาน การปฏิบัติหน้าที่ให้อยู่ดีมีสุข ก็เพราะว่าเราจะต้อง ปฏิบัติในสิ่งที่เรา รักสิ่งที่เราสนใจสิ่งที่เราคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง นั่นก็คือในเรื่องของการดำเนินไปสู่ในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของ ขจัดในเรื่องของความยากจนครับ เหมือนกับ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 นั้นก็ต่อยอดในเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียง ที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเราต้องทำความเข้าใจให้ดี เพราะว่า ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะหลงทางหลงทิศครับ เพราะว่าการทำอยู่ทำกินนั้นก็ต้องทำให้พอ อยู่พอกินก่อนอันดับแรกครับ ก็ค่อยขยับขยายในเรื่องของการดำเนินในเรื่องของกิจการนั้น ขึ้นเป็นเขาเรียกว่าขั้นตอนขึ้นไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าการทำงานนั้นมันเป็นในเรื่องของการเรียนรู้และทำให้มีประสบการณ์ และมีในเรื่องของความชำนาญในเรื่องของการ ดำเนินงาน ถ้าเราไม่ทำงานหรือไม่ปฏิบัติงาน เราก็ไม่รู้ จุดอ่อนจุดแข็งหรือ ความ สำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะคนที่รู้แต่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ก็ถือว่าเท่ากับไม่รู้ครับ นี่คือลุงบุญส่งต้องพยายามเน้นให้ลูกๆหลานๆทุกคนนั้นต้องขจัดในเรื่องของการทำเวลาหรือฆ่าเวลา เพราะว่าคนเรานั้นถ้าทำงานอย่างมีความสุขแล้ว ถึงจะมีทุกข์นะครับนะเรื่องแดด ฝนนะครับทำให้หนาวร้อนเราก็ยัง เกิดความสุขครับเพราะเราพอใจ พอใจในสิ่งที่มีพอใจในสิ่งที่ได้พอใจในสิ่งที่เราปฏิบัติ ก่อให้เกิดในเรื่องของ การให้ชีวิตนั้นอยู่รอดและนำมาสู่ในเรื่องของความสุขครับความไม่สบายกายไม่สบายใจได้ชื่อว่าทุกข์เพราะเป็นของทนได้ยาก นี่เองพระพุทธเจ้าจึงกำหนดในเรื่องของอริยสัจสี่เป็นสิ่งที่กำหนดให้คนเรานั้นต้องปฏิบัติครับในเรื่องของ อาชีพนะครับนะในเรื่องของการดำเนินงานอยู่รอดนั้นก็อยู่ในองค์ประกอบของอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นี้เองที่พระพุทธเจ้าต้องกำหนดในเรื่องของกำจัดในเรื่องของความอยาก ตัณหาคือความทะยานอยากมีประเภทเป็นสามคือตัณหาความอยากได้ในอารมณ์ที่น่ารักใคร่ นี่มันมีสิ่งที่ดีและไม่ดีตัณหาในสิ่งที่ความอยากตรงนี้นั้นพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราอยากในเรื่องของอยู่ในเพศเขาเรียกว่าคฤหัสถ์หรือฆราวาสนั้นก็นำศีลห้ามาปฏิบัติ เราก็กำจัดในเรื่องของความยากจนในเรื่องของความอยากในเรื่องของ ตัณหาราคะสิ่งที่เราถ้าไปหมกมุ่นอยู่สิ่งเหล่านี้ก็ตกเป็นในเรื่องของธาตุกิเลสในเรื่องของตัณหาราคะที่ ท่านเห็นสังคมอยู่ในปัจจุบันนี้ขนาดผู้ที่มีศีลมีธรรมปฏิบัติมาตั้งแต่ อายุยังน้อยผลที่สุดก็มาตกนะครับนะธาตุของกิเลสที่ เราไม่มีเขาเรียกว่า หักห้ามหรือจิตใจของเราไม่ให้ไปตกอยู่กับธาตุของความอยากในเรื่องของอารมณ์ความรักใคร่ในเรื่องของเพศในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับทำให้ชีวิตนั้นตกต่ำและตกในเรื่องของ จิตตกครับเมื่อจิตตกนั้นเราทำอะไรก็ ไม่เกิดผลสำเร็จพุทธเจ้าบอกว่าการดำเนินชีวิตของบรรพชิตถ้าหากว่า ปาราชิกก็ถือว่าเป็นตาลยอดด้วนครับ จะทำอะไรก็ไม่เจริญงอกงามเหมือนกับตาลที่ตายแล้วก็มีแต่ตอ นี้เองพุทธเจ้าจึงกำหนดให้บรรพชิตนั้นเหินห่างหรือห่างจาก เขาเรียกว่าเพศตรงข้ามครับนั่นก็คือในเรื่องของ มารที่ผจญที่ทำลายในเรื่องของสมาธิศีลและปัญญาให้ย่อยยับและดับไปในเรื่องของ กิเลสในเรื่องของอยากในอารมณ์ที่น่ารักใคร่พระพุทธเจ้าบอกว่ามีประเภทเป็นสามคือตัณหาความอยากได้ในอารมณ์ที่น่ารักใคร่เรียกว่ากามตัณหาอย่างหนึ่ง ตัณหาความอยากเป็นโน่นเป็นนี่เรียกว่าภวตัณหาอย่างหนึ่งตัณหาความอยากไม่เป็นโน่นเป็นนี่เรียกว่าวิภวตัณหาอย่างหนึ่งนี่คืออยู่ในเรื่องของหลักอริยสัจสี่ครับเพราะว่าคนเรานั้นจำเป็นที่จะต้อง ขจัด และให้อยู่ใน เขาเรียกว่าฐานะในเรื่องของ ไม่ว่า บรรพชิตหรือฆราวาสมันมีข้อกำหนดอยู่ฆราวาสนั้นก็คือมีศีลห้าที่กำหนดนะครับนะให้เราต้องปฏิบัติตาม บรรพชิตนั้นมีศีล227ครับต้องปฏิบัติตามนี้ให้ได้ครับถ้าเราไม่ปฏิบัติตามคือเป็นคนที่ทุศีลเป็นคนที่ขาดศีลเป็นคนที่ ไม่ เขาเรียกว่าปฏิบัติตามกฎศีลของพระพุทธเจ้าถ้าหากล่วงล้ำล่วงละเมิดในเรื่องของเพศตรงข้ามหรือในเรื่องของเสพเมถุนก็ตกอยู่ในเรื่องของความทุกข์ครับปฏิบัติมาตั้ง หลายพรรษาก็ต้องมาตกต่ำในเรื่องของที่พุทธเจ้าห้าม นะครับนะไม่หักห้ามใจไม่ปฏิบัติตาม ถ้าเราไม่ไปใกล้ชิดหรือไม่ไปเขาเรียกว่า ไม่ไปตกในเรื่องของธาตุของกิเลสหรือความอยากในอารมณ์ที่น่ารักใคร่ล่าเทากำจัดได้ไม่สนใจหรือปฏิบัติให้จิตใจนั้นเข้มแข็งและ สู้กับในเรื่องของมารตรงนี้ให้ได้เราก็จะรอดพ้นในเรื่องของ การตกไปสู่ในโลกของอบายภูมิหรือนรกไม่ต้องชาติไหนครับชาตินี้ท่านก็เห็นอยู่ก็ต้องตกนรกหมกไหมหรือความทุกข์ใจความไม่สบายกายไม่สบายใจที่ปฏิบัติมา 30 40 ปี 50 ปี ก็ต้องมาตกต่ำเรื่องของกิเลสหรือราคะ ที่มาบังคับหรือตกเป็นทาสของความอยากได้ในอารมณ์ที่น่ารักใคร่ เราก็พลาดท่าในเรื่องของกิเลสจนได้ในเรื่องของ การไม่บังคับจิตใจของตัวเรานั่นเองไม่ว่าบรรพชิตหรือฆราวาสจำเป็นที่จะต้อง บังคับจิตใจของเราให้ได้ให้อยู่ในที่ว่า ไม่ไปเขาเรียกว่าเกือกกลัวหรือไป ยึดอยู่กับในเรื่องของ สิ่งที่พระพุทธเจ้าห้ามครับพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นในเรื่องของ กิเลส ที่ทำให้เรานั้น มีทั้งดีและไม่ดีนะครับนะส่วนที่ดีก็มีคืออยากในสิ่งที่เราอยากจะเป็นพระอรหันต์หรืออยากจะเป็น โสดาบันหรืออยากจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ก็ขึ้นอยู่ที่เราจะต้องจำเป็นปฏิบัติเอาเองครับไม่ใช่ใครมาให้เรา มาบังคับให้เราเราต้องบังคับจิตใจเราเองเท่านั้นที่จะเดินไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการไม่ต้องเรื่องว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น ทุกเรื่องมันเป็นสุญญตาหรือความว่างเมื่อเราเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเราก็เกิดมีความสุขความสบายใจ ทั้ง จิตใจและสุขภาพ กายนะครับนะเราไม่เจ็บป่วยในเรื่องของจิตใจ ร่างกายเราก็ไม่เจ็บป่วยและเกิดมีความสุขขึ้นในเรื่องของการดำเนินชีวิต หรืออยู่บนสวรรค์ในโลกนี้แล้วครับ ครับขอบคุณครับ ขอจบไว้เพียงนี้ก่อนครับสวัสดีครับ